กิจกรรมใหญ่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทย สอง กิจติดๆแบบจิตมันเพลียนะครับ เรียกผลึกคริสตัล แล้วก็ทางด้านของอาวุธลับนะครับ จะมีอะไร detail ในกิจกรรมกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นจากการพูดคุยของช่วง live stream ไปแล้วทั้งสองวันนะครับทั้งวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ที่แล้วมานะครับในเรื่องของตู้ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมอะไรต่างๆที่มีอยู่ใน detail นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแบบรวบรัด แล้วก็พูดถึงกันแบบอย่างครบถ้วนนะครับ สองกิจนี้เราเริ่มกันที่กิจที่เราจะเปิดน้อยๆก่อนละกันนะครับไป กิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมเรียกผลึกนะอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่จารจะเลือกที่จะข้ามนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นผลต่อเนื่องกับตัวกิจกรรมที่เป็นอันนี้ด้วยนะเพราะว่าการซื้อค้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ buff ในการเอาไปเล่นนะครับซึ่งอันนี้จารทำคลิปเล่นเอ้ย live stream เล่นเมื่อคืนไปแล้วนะส่วนวันนี้น่าจะเป็นวันลงตีวันที่สองที่จารน่าจะลงคลิปแยกในเรื่องตีเดี๋ยวขอทำการวิจัยก่อนว่ามันจะตีอะไรยังไงได้บ้างถ้าตีง่ายอะไรยังไงก็เดี๋ยวหาช่องทางตีลงให้แล้วกันนะครับ สำหรับทางด้านของกิจกรรมอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเติมเงินเท่านั้นนะงบประมาณคงอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน บาทนะครับเห็นคุณดันเต้แล้วก็คุณลาฟาวเขาได้จากการเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแขนเทพสมุทรฟิวชั่นนะครับ โดยแขนเทพสมุทรฟิวชั่นจะเป็นของรางวัล rare ที่สุดนะครับใครที่สุ่มไม่ทันรอบนี้ไม่ต้องเศร้าใจไปนะในรอบ rerun นะครับราคา สามพันห้าร้อย เพชรเท่านั้นนะครับราคา สามพันห้าร้อย เพชรสามารถซื้อได้เลยส่วนส่วนแขนเนี่ยเราต้องได้จากการเปิดอันนี้แต้มอันนี้มานะครับนี่ห้าร้อยห้าสิบแต้มนะ ทางด้านของกิจกรรมนี้เนี่ยก็เปิดเอาขำๆสุ่มเอาอันเล็กๆน้อยๆก็พอนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างไกลมากๆเลยมันจะมาพร้อมกับอาวุธลับนะครับทางด้านของโลหิตพระโพธิสัตว์นะครับอันนี้ก็ถือเป็นอาวุธลับที่ดีและแรงมากๆแต่ส่วนใหญ่แล้วอาวุธลับจะดีได้จะต้องขึ้นสีแดงขึ้นสีลุ้งไปเลยถึงจะดีนะครับขึ้นสักห้าดาวแดงหนึ่งดาวลุ้งอ่ะ แล้วก็เป็นของรางวัลอื่นๆจะเป็นมีเกาะลูกเทพนะครับมีเกาะราชาเทศราชนะครับหกดาวแล้วก็ จิปาถะเหลือๆที่เหลือนะครับโดยนี้จะการันตีอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะครับแล้วก็ การสุ่มเนี่ยมันจะเป็น หนึ่ง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เอ้ยไม่ใช่ดิมันจะคูณไปเรื่อยๆครับมันจะคูณไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก อะไรเงี้ยสาม สอง เห็นจำได้ว่ามันจะมีตันอยู่แล้วแบบไม่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอ่ะเออมันจะค่อนข้างดีหน่อยประหยัดกว่าเซิร์ฟเวอร์นอกเหมือนจะการันตีประมาณสามร้อยกว่าคอนมั้ง สองร้อยกว่าประมาณสองร้อยกว่าคอนนี่แหละจำจำไม่ได้เห็นคุณนันเต้บอกอยู่นะครับโอเคขอลองหน่อยอุ๊เปิดมาก็เกลือเลยเกลือจากช่วง stream รับครับไม่รับไปต่อไม่ได้นะครับ ขอตั๋ว ขอตั๋วได้ไหมอ่ะ ตั๋วได้ไหมอ่ะ โอ้โห กระดูก เอ้ย ตั๋วหกใบครับ แล้วก็อันนี้ เอ้ย อันนี้ก็ยังดี อยากได้ตั๋วครับ เห็นปะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอตั๋วอีกได้ไหมอ่ะ อยากได้ตั๋วอย่างเดียวครับ อู้ เห็นไหมสอง สี่ เห็นไหมพอกดสี่ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นแปด มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ รับมาครับ รับมาเล่นๆไป ได้แค่สามครั้งเท่านั้นแหละ เฮ้ย สีแดงเหรอ โห เลือกสี่ดาว อืม สอง สี่ หก เออ มันมันลดลงทีละครึ่งหนึ่งเพราะว่าเรามีลด ลดราคาอยู่ เฮ้ย เชี่ย ทำเอา ทำเอาอยากได้ หกอันก็ หกสิบเก้าบาทก็ได้ครับ เออ หกสิบเก้าบาทก็ได้อยู่นะ ก็ได้อันนี้หกอันน่ะ ก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะ สี่ดาว เผื่อแบบเอามาใช้อะไรได้ หกสิบเก้าบาทก็ save อยู่ ก็ลองคำนวณกันว่าจะอะไรยังไงบ้างทั้งแต่ละคนนะครับ เพราะว่ามันได้ buff ด้วย ถ้าคิดจะเติมเนี่ยมันต้องเติมแต่ตัวเมื่อวานไปเลย ตั้งแต่วันที่เริ่มเล่นไปเลย อันนี้น่าจะรู้ในช่วง live stream จันบอกไปอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นกิจกรรมผลึกประมาณนี้จันไม่น่าจะเอาอะไรต่อนะครับ save save ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ากิจกรรมผลึกเนี่ยในส่วนของแผนเทพสมุทรจริงๆแล้วเนี่ยรอบ rerun ราคามันดีมากนะครับ สามพันห้าร้อย เพชรเท่านั้นแค่ได้ช้าหน่อยนะ ดังนั้นใครที่จะเอาไปก่อนก็ ลุยๆกันได้นะครับ แต่ส่วนจานเนี่ยคงไม่ไหวนะเพราะว่า มันใช้เพชรได้นิดเดียวมันไม่ได้ใช้เพชรเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ที่เหลือจะเป็นเติมเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะ ใครที่อยากได้อะไรยังไงก็ไปจัดในช่วง rerun กันได้ราคา สามพันห้าร้อย เพชรเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับอีกหนึ่งอันคือทางด้านของสำนักถังนะครับ อันนี้อยู่ทั้งหมด ห้า วันนะครับ อันนี้เนี่ยจะต้องใช้เพชรวันละ สองพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับ เพชรจานเหลืออยู่ สามร้อยแปดสิบเก้า โห น่าสงสารว่ะ มีใครส่งเพชรให้จานสักหมื่นหนึ่งได้ไหม <laughs> คืออันนี้เนี่ยจานมีกระดูกหัวฟิวชั่นหลงหลงนะครับ คือกระดูกหัวฟิวชั่นหลงหลงเนี่ยเป็นกระดูกชิ้นพิเศษนะครับ เป็นชิ้นพิเศษแบบพิเศษมากๆ เนื่องจากมันจะ buff ให้เราได้แบบครบ stack หากว่ามีทางด้านของ stack หก stack เนี่ยทำให้เราสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย หกดาวเนี่ยคือสิ่งที่ดีมากๆนะครับ คือหากว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติและเพื่อนร่วมทีมเนี่ย เราเปิดแหวนแสนปี ซึ่งหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าหลงหลง เอส พี เปิดแหวนแสนปี จะทำให้ตัวละครที่ได้ buff ไปเล่นคนเดียว อันนี้จะไม่อีกแล้วครับ เพื่อนร่วมทีมอีก สี่ คนที่เหลือจะได้เล่นของตัวเองเสมอๆเหมือนเดิมครับ และตัวหลงหลงเนี่ยก็จะถูกแทนที่ด้วยตัว หก ปีกเหมือนเดิมเวลา buff ให้ หก ปีก ดังนั้นชิ้นนี้จะทำให้หลงหลงเนี่ยสามารถเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของทีมได้ครับ นั่นคือ เล่นแหวนแปดแล้วก็เปิดแหวนแสนปีครบทุกอันได้หมดเลยทำให้เร่ง mechanic แล้วก็การ buff ของหลงหลงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะโหดและจำเป็นสุดๆมากๆ แต่ด้วยการันตีสูงๆนี่ก็ใครเพชรไม่ถึงการันตีหรือว่าคิดว่าไปไม่ถึงไกลๆจริงๆเนี่ยก็ save save ได้นะครับ เพราะว่าในตู้เนี่ยทั้งตู้เนี่ยที่เหลือมีแต่ขยะครับ มีแต่ของอาวุธลับเราก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะ artifact อันนี้เนี่ยก็โดดเด่นที่การใช้กับอาวุธลับแล้วก็กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ จะโดดเด่นที่สองอย่างนั่นคืออาวุธลับกับกายแท้วิญญาณยุทธดังนั้น ตัวที่จะได้ใช้จริงๆอ่ะมันค่อนข้างมีน้อยครับจะมีแค่อาวุธลับเราลงเช่นเล่นในช่วงกิจกรรมหรือว่ากายแท้คือก็บินกระบี่เท่านั้นอ่ะ เกมนี้ไม่มีตัวไหนใช้กายแท้ดีเท่ากระบี่แล้วครับกระบี่ เอส พี อ่ะ นอกนั้นก็อืมอย่างนั้นแหละจริงๆจานนึงอยากได้มากๆนะแต่เพชรจานเนี่ยแบบหมดไปกับแหวนงูเยอะมากครับทำแหวนนี่น่ะแหวนแหวนช้างอ่ะเออทำแหวนช้างแหวนงูขึ้นสี่ลุงแปดแสนปีหมดตัวเลยครับถ้ามีเพชรอยู่เนี่ยจานพร้อมสู้จริงๆนะงบประมาณก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะชีวิตเนี่ยโห ฝืดขึ้นคอนะครับในช่วง rerun เนี่ยกระดูกชิ้นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกระดูกหัวเทพซีหลัวชิ้นใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครอดทนรอได้นะครับถ้าใครอดทนรอได้กิจกรรมฉลองครบรอบสามปีเนี่ยมันจะมีกิจกรรมเปิดถุงนะครับก็ใช้งบค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรแต่ว่าข้อดีคือคุณเปิดถุงนั้นแล้วเนี่ยคุณมีโอกาสได้หัวหลงๆในการันตีสองร้อยยี่สิบห้าได้หัวเทพซีหลัวในการันตีสามร้อยได้สองชิ้นในในแบบถุงเดียวกันน่ะดังนั้นคุณเปิดเอาถุงทางด้านของเทพซีหลัวคุณได้หัวหลงๆอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แล้วแต่เราจะคำนวณกันนะจารย์เองก็ไม่แน่ใจว่าจะไปลงกับกิจสามปีแบบเต็มๆเลยหรือเปล่าจริงๆอาจารย์อยากได้แล้วเอามาลอง test ลองมาแบบลองมาไอเขาเรียกว่าอะไรทำทีมดูนะแต่ก็ลองลองดูก่อนว่าน้องๆในช่องจะมีใคร มีให้ยืมหรือเปล่ามาลอง test แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยน status ทีมใหม่นะครับลงหลงมายืนเป็นตัวแรกถือ speed หรือว่าอะไรหลายๆอย่างอ่ะมัน มันเปลี่ยน mechanic หลายๆอย่างครับแล้วก็มังกรขาวไปถือ crit rate อืมมัน เขาเรียกว่า mechanic ของการเล่นมันจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปเลยอ่ะเออต้องเปลี่ยน status แล้วก็เรื่องของ ทีมใหม่อีกนะลงลงถือ speed เสร็จปุ๊บทางด้านของตัวมังกรขาวถือ crit rate ก็จะได้ buff กระดูกขาฟิวชั่นแบบเต็มประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับโอเคของเห็นของรางวัลอะไรต่างๆแล้วเนาะก็การันตีที่สี่ร้อยนะครับที่เหลือก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยแล้วก็สี่สิบ ทางด้านของรางวัล step นะครับยี่สิบนะครับสี่สิบนะครับหกสิบ แปดสิบห้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็สองร้อยหกสิบไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะชิ้นนี้เฮ้ยมีคนได้แพ็คกระดูกพัฒนา อู้ใครวะน่า ขอดูชื่อเลย อย่างนี้ต้องขอดูชื่อเลย ไงนวนาได้เหรอ โอ้โหเอ้ยข้างบนก็มีเฮ้ย drop บล็อกได้ เฮ้ยน้อง drop บล็อกได้เหรอ โอ้โหจานจำได้ว่ามีเป็นเพื่อนจานอยู่ มาแห่ทักแซวก่อนเลยงี้ เพื่อนข้ามเซิร์ฟนี่ไง drop บล็อก เกินไปเกินไป เกินไปเกินไป โอ้โห drop บล็อกได้แล้วอยากได้บ้างอ่ะเออเพชรวีบีชีวิตเอาเท่าที่ไหวก็แล้วกันนะครับมา ไป มันมีไหมว่าสิบครั้งแรกออกอ่ะ เราเหมือนฝันอยู่เลยเนาะ โอเค ไป ไม่มีชื่อใครขึ้น เงียบเหงาเงียบเหงาครับ เปิดแบบเหมือนคน ไม่ได้มีความหวังอะไรในใจอ่ะ <laughs> มีชื่อคนอื่นขึ้นต้องรีบเปิดครับอุ้ยนี่ไง ได้ดวงตาแห่งความเมตตามาละ โอ้ โอ้โห เรามีโอกาสได้แบบ ออกก่อนการันตีเหมือนคนอื่นที่เขาเคยเปิดกันได้ไหมอย่างเช่นช่องลาลาบิลออโต้อะไรเงี้ย ที่เขาเปิดได้ก่อนช่วงการันตีอ่ะ โอ้โหได้ชิ้นนี้มาสามเลยเนี่ย damage อาวุธลับฝ่ายเราเพิ่มขึ้นหกสิบเปอร์ชิ้นนี้โหดนะถ้าเล่นด้วยอาวุธลับกายแท้แรงขึ้น damage สุดท้ายแรงขึ้นสี่สิบอ่ะเล่นกระปุกกระบี่นี่ถือว่าดีมากๆเลยอ่ะ โอ้ขาดอันนึง เฮ้ย หนามยอกอกจริงๆชีวิต สิบเก้าบาทสินะ เบ็ดเสร็จก็สุ่มได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยโลไปละ ปีกขวาลึกลับโอ้โหเห็นสีแดงกูตกใจ การันตีหนึ่งร้อยใช่ไหม ปีกขวาลึกลับการันตีหนึ่งร้อยก็ยังการันตีให้กู อืม โอ้ค่อนข้างไกลมากๆครับแล้วก็มันจะมีร้านค้าให้ซื้อสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับร้านค้านี้ ที่น่าซื้อก็คงเป็นกระดูกเอาไปอัพอันนี้จานซื้ออันนี้เอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนในการอัพกระดูกนะครับไส้กรอกก็ซื้อมาทำพวกกระทงกระถางใหม่ก็ได้นะแล้วก็กระดูกอันนี้ครับสี่ชิ้นแปดสิบกูซื้อเลย แพ็คเลือกนะครับจะได้ไปเลือกเผื่อได้ออฟดีๆสวยๆมาทดแทนจิตใจนะที่เหลือก็เป็นเรื่องของดาวที่หน้าแรกนะครับดาวไส้กรอกอะไรเงี้ยก็แลกกันได้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ออยากสุ่ม อยากสุ่มจุกเบย อยากสุ่มจุกเบย กัดฟันไว้ไม่ไหวแล้ว อยากสุ่มอยากสุ่มมีเพชรให้เราจากที่ไหนได้อีกบ้างขาดเจ็ดเพชร เจ็ดเพชร จะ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 ไม่ได้อยากสุ่มนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับ ทุกคนอย่าเข้าใจผิด เออเออ ทางด้านของจิตบรรลุธรรมนะครับวันที่สองวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ตีง่ายนะครับแต้มวันนี้ตันที่สี่ร้อยสามสิบแต้มจริงๆอ่ะจานทำแต้มตันได้นะครับแต่ว่าบังเอิญจานขาด turn แค่ turn เดียวเท่านั้นครับจานขาด turn แค่ turn เดียวเท่านั้นไม่งั้นเนี่ยโอ้โหได้เลยเสียดายมากๆนะครับทีมในการตีก็คือทีมตีกระดูกปกติของเราเลยแล้วก็หกปีกเนี่ยฟิวชั่นส่วนแขนไปด้วยนะครับหกปีกฟิวชั่นส่วนแขนไปด้วยนะสำหรับหกปีกนะครับฟิวชั่นส่วนแขนไปเลยนะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นทีมปกติเลยในการลงเล่นตีกระดูก meta ปกติที่เราใช้กันก็คือมีหกปีกเซียนต้าหลิวเทพสมุทรนะครับปีปีตงมังกรขาวแล้วก็หลงหลงนะครับทุกอย่างนะครับจะเหมือนเดิมเลยนะแหวนนะครับก็ถ้าไม่มีแหวนแปลก็เป็นอ่าหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ Status เป็น เอ ที เค นะแล้วก็จิตเนี่ยจะจะใช้เป็นห้า turn แล้วก็เป็นเป้าหมายเลือดสูงกว่า ห้าสิบ เปอร์นะครับแล้วแต่คนจะเลือกใช้เลย เซียนต้าหลิวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับแหวนหนึ่งล้วนนะครับในกรณีไม่เป็นแหวนแปด เอช พี นะครับแล้วก็ขุมวิญญาณเนี่ยจะจะใช้เป็นทางด้านของเมื่อปล่อยทักษะวิญญาณนะครับกับทางด้านของฟื้นฟูเกตนะ แล้วก็ทางด้านของทางด้านอาเทพสมุทร เอส พี นะครับเป็นสองล้วน crit damage นะครับแหวนต้นไม้บันทึกเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะอัพเป็น speed ไว้เพราะว่าการกรณีที่ทีมอาจจะช้าเกินไปก็ต้องลองดูทีมแต่ละคนในการลงเล่นกับบอสอะนะครับอย่าให้บอสมันเร็วจนเกินไปเราต้องพยายามมาจัดการบอสนะครับ อันนี้ใช้เป็นตีล้นแท็กการกระทำแล้วก็ เมื่อตัวเองใช้ skill เนี่ยหรือว่าจะไปใช้เป็นสี่ turn ก็ได้นะครับอืมตัวเองใช้ skill ศัตรูติด debuff damage สูงขึ้นก็ได้นะอันนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านของตัวปีปีตงครับแหวนหนึ่งสองสองสองในกรณีที่มีแหวนช้างนะครับอืมจะมีแหวนช้างอยู่จะใช้หนึ่งสองสองสองนะแล้วก็แต้มเป็นพลังจิตนะครับขุมวิญญาณจะใช้เป็นทางด้านของเมื่อตนเองใช้ skill นะครับแล้วก็เป็นทางด้านของลดพลังวิญญาณเป้าหมายนะครับทำ damage สูงขึ้น ตัวมาครับมังกรขาวครับแหวนสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่ามังกรขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบบ ซีเรียสนิดนิดหน่อยๆนะครับในการเขาเรียกว่า จัดทีมนะครับเพราะเนื่องจากมันมีผลกระทบค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ นี่เนี่ยนะจะจัดแหวนกวางแหวนกวางได้แสนปีได้ยี่สิบเจ็ดเปอร์นะครับจริงๆแหวนกวางเนี่ยคนทำนะพอดีจานย่อยไปใช้ของตัวอื่นมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีนะครับ ได้ ศูนย์จุดแปด โอ้โห ถ้าอันนี้เปลี่ยนเอา speed ออกได้ไปวะเนี่ย แต่ก็น่าจะได้อยู่ครับอันนี้เปลี่ยนเป็นวงนี้แทนน่าจะได้อยู่ แล้วก็ หลอมหลอมไปเลย ยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีอะนะครับอย่าลืมทำให้มันมีค่า ไอ้พวก status เยอะๆหน่อยก็ได้นะพวกลงพวกหลอมพวกเนี้ย เพราะว่ามันจำเป็นมากๆนะครับ detail ส่วนใหญ่ทุกคนชอบจะไม่ค่อยได้ได้ทำกันสักเท่าไหร่ ไปลง detail อย่างอื่นกันหมดก็เสียดาย โอเค อันไหนได้ใช้มันก็ได้ใช้อยู่ดีครับโอเคเอาไว้ประมาณนี้ก็พอนะครับ status เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะแล้วก็ระวังเรื่องของ speed หลงๆแล้วก็มังกรขาวนะครับจัดให้ดีให้เราตีปกติแล้ว มังกรขาวแทรกทันทีนะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้ใช้เป็นเมื่อ buff นะครับแล้วก็เมื่อปล่อยทักษะวิญญาณนะครับหรือเซนต้าหลิวเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ก็ได้นะครับเราใช้สอง turn ก็ได้นะ อืมเราใช้สอง turn ก็ได้เพราะว่า skill เราจะปล่อย auto ฟรีสองครั้งแรกเราจะได้แบบใช้ไปเลยก็ได้นะครับนี่คือหน้าตาของทีมที่จานใช้เดี๋ยวเราไปลองลองเล่นกันดูจานไม่รู้ว่าจานจะต้องอัดกี่รอบกว่าจะได้ perfect เหมือนที่เคยอัดมานะครับสี่ร้อยสิบหกแต้มนี่คือแบบเสียดายมากจริงๆจานขาด turn แค่ turn เดียวถ้าได้อีก turn เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าได้อีก turn เดียวเท่านั้นคือสี่ร้อยยี่สิบแน่นอนครับเสียดาย คือแหวนแหวนต้นไม้อะต้องระเบิดตอนเลือดเหลือคูณหนึ่งนะครับให้เป็นหลอดสุดท้ายครับ ถ้าให้เราแบบระเบิดแหวนต้นไม้นะ โอเคเราต้องกะในส่วนนั้นดีๆนะครับ เนี่ยนะเรื่องของสัญลักษณ์ไม่ขึ้นจารไม่แน่ใจว่าเป็นที่บั๊กหรือเปล่าขอแบบ เล่นอีกทีหนึ่งนะครับคือบางทีอ่ะสัญลักษณ์ไม่ขึ้นอ่ะมันเป็นเพราะบั๊กก็มีนะครับเอออีกหนึ่งอย่างที่จารเมื่อกี้ไม่ได้อธิบายไปนะครับคือเรื่องของเงื่อนไขคะแนนท้าทายนะครับลงหกตัวนะครับฝ่ายเรานะครับใช้โจมตีหนักหรือว่าสายเคาะหนึ่งตัวนะครับศัตรูเนี่ย ที่อยู่ภายใต้ไม่ถูกความควบคุมจะไม่เล่นก็คือตัวใต้มู่ไปห้ามเล่นเลยครับห้ามถึง turn ใต้มู่ไปเว้นแต่ว่าใต้มู่ไปจะติด stun นะครับแล้วก็อันที่อันที่สี่สุดท้ายห้าสิบแต้มก็คือทำให้ใต้มู่ไปติด stun ครับ เดี๋ยวจารย์ขอดูก่อนว่าสัญลักษณ์มันไม่ขึ้นเพราะว่า มัน bug หรือเปล่า อืมไม่ขึ้นจริงๆว่ะอะไรของมันวะ โอเคเป็นข้อผิดพลาดของจารเองนะเพราะว่าจารลืมไปว่าไปใส่เกาะศึกเทพแล้วกระดูกหัวไปดันไปอัพ crit rate อีกนะครับโอเคอันนี้ก็เอาไปตีปกติเพื่อเร่งรีด damage ช่วงต้นไม่เป็นไรครับให้มันออกไปตีของมัน ไม่ไม่เสียหายอะไรนะครับ อันนี้จารจะเล่นแบบมือนะเล่นแบบมือนะครับอาจจะช้าๆหน่อยและจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะต้องอัดกี่คลิปกว่าจะได้แบบ perfect ที่ว่านะครับแต่ว่าวิธีการตีอ่ะจะเหมือนเดิมในทุกๆรอบนะครับไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเหมือนที่เราเคยเล่นแบบปกติเลยนะครับ อันนี้ตีปกตินะครับหลงหลงต้องแทรก อ่าหลงหลงแทรกครับ แล้วก็
神光护体之下，
ปุ๊บ นะครับเหมือนตีกระดูกที่เราเล่นแบบปกติเลยนะอันนี้ก็จะได้แบบเข้าใจ
伤我分毫。
get กันง่ายๆนะครับแล้วก็ตีๆไปเลยครับ
战胜自己。
<coughs> แล้วก็ทางด้านของเขตแดนเราได้แสงราตรีศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ต้น turn เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ so far so good นะครับ
许任何人小瞧我，
เหมือนเดิมนะครับดึง
是你最大的错误。
ดึงเซียนต้าเหลวเสร็จจันจะดึงที่เทพสมุทร
地福林。
บุ๋ง เรียบร้อยครับเห็นไหมใต้ผู้ป่ายติด stun แล้วครับ อันนี้ถือว่าใต้ผู้ป่ายติด stun ตั้งแต่ต้นเกมในโชคดีมากนะเพราะว่าบางทีต้องทำหลายครั้งกว่าจะติดนะครับ
流离
เหตุผลที่ติดเนี่ยก็เป็นเรื่องของกระดูกนะครับกระดูกลิงไอเซตสีทองอ่ะต้องใส่อันนั้นมานะครับจะได้ช่วยได้
们的痛苦，交出我的强大，战胜自己。
เดี๋ยวตอนจบจานให้ดูก็ได้กระดูกเซตลิงครับเซตที่จานชอบให้ใส่อ่ะ เห็นปะพอติด stun ปุ๊บ damage แบบเริ่มแบบเริ่มเข้าที่เข้าทางแบบ มากขึ้นครับ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของหกปีกต้องรีบ เร่งทำ damage ให้ได้ไวที่สุดครับ รีบเร่งทำ damage ตอนที่มันติด stun ให้ไวที่สุด อืมตอนนี้จันว่าน่าจะได้สี่ร้อยยี่อยู่นะ
神光护体之下，
ต้องวน turn ดีๆนะครับ
无人能伤我分毫。
ตอนนี้ buff หกปีกที่ได้จากหลงหลงเป็นสี่ชั้นแล้วนะครับก็ไม่น่าอุ่นใจอะไรมันจะมีช่วงอมตะเหมือนเดิมนะครับทุกๆหนึ่งหลอดเหมือนเดิมนะที่บอสจะมันจะจะติดทางหน้าของอมตะนะครับก็ไม่ต้องแบบเอ้ยทำไมมันตีไม่เข้าวะอะไรเงี้ยครับเรื่องปกติครับ จริงๆเนี่ยถ้ากด auto อ่ะดาบมันจะทิ่มลงที่หัวใต้หมู่ไปดีกว่านะครับแต่ว่าอันนี้คือจะเล่นแบบ
绝不允许任何人
เล่นแบบเล่นแบบมือให้ดูนะครับเล่นแบบมือให้ดู
伤害我的小龙。
เล่นแบบมือให้ดูทุกคนจะได้เห็น
小瞧我，是你最大的错误。
เห็นภาพเห็นภาพกันนะครับ อืม อืม อันนี้ก็ เลือดเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นิด ยังไงยังไงก็ต้อง buff ครับ เราก็กด buff ไปเลย หกปีก็จะออกไปตีเอง อันนี้จริงๆนะ อันนี้เราประหยัดได้อีกหนึ่ง turn เลยนะครับ ถ้าหากว่าเรากด auto และเราจิ้มหัวใต้ผู้ไป หกปีกมันจะได้ไม่ไป ไปล็อกไปละลานตัวอื่นครับ
战胜
เออ ถ้าหกปีกมันไม่ไปล็อกไปละละลานตัวอื่นอ่ะ เราได้เมื่อกี้ฟรีแล้วตรงนี้เราได้เพิ่มอีกเยอะเลย damage อ่ะ อืม ก็ลองเล่นแบบ มือก็ได้ แล้วก็ลองแบบถ้ามันดู work ไม่ work อะไรยังไงก็ลองแบบธรรมดากันได้นะครับ ได้หมดทั้งคู่อ่ะอาจารย์ว่า
小龙，跟我一起保护大家。
อันนี้ก็
绝望，
buff ไปครับ หกปีก็
无
ตีไม่ครบนะครับ
好。
อ่า damage เริ่มตอนนี้เป็นกอบเป็นกำแล้วครับ ดาบละหลอดแล้วนะ ตอนนี้เหลือ turn อยู่เยอะนะครับ แล้วก็แต้มที่เราได้สองแต้มล่างเนี่ย ไม่ไม่หลุดแบบไม่หลุดแน่นอนนะครับ ไม่หลุดแน่นอน อันนี้ก็ตีปกตินะครับ แล้วก็ skill ซัดไปหนึ่งทีนะครับ
的辉光吧
โอเคตีปุ๊บ ฉลามกัดหนึ่งทีครับ turn หน้าไม่ใช่ turn เบิ้ลนะครับ turn หน้าไม่ใช่ turn เบิ้ล เวลาเล่นเนี่ยจำ turn เบิ้ลไม่เบิ้ลไว้จะเป็นผลดีมากๆกับตัวการเล่นนะ เราจะได้แบบไม่พลาดนะครับ ไม่พลาดทุก content ดีๆ เอ้ยไม่ใช่ เหลือยี่สิบห้า turn ครับ
小龙，跟我一起保护大家。
จริงๆจานก็ช้าอยู่นะตาเนี้ยนะ อืมค่อยๆเล่น
永恒之窗。
ปึ๊บนะครับ แล้วก็ แปะแหวนต้นไม้ครับ แปะแหวนต้นไม้ได้เลย เอ้า turn ยังไม่ถึงอีกเหรอ ต้องใส่ turn หน้าครับ นับ turn ผิด โทษที
做得到，
แต่ก็ยังทำ damage ได้ไปเรื่อยๆครับ
战胜自己，
อืม
我做得到。
ดึงหกปีนะครับ เหลือยี่สิบ turn พอดี
小龙，
<laughs> นับ turn ผิด โทษทีขออภัยได้ไหมล่ะ
跟我一起保护大家。
ถ้าไม่กดกันนะ
你们的痛苦
ชอบนับ turn เทพสมุทรผิดเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นโรคอะไร
浇筑我的强大。
ตั้งแต่เปลี่ยนรูปแบบการตีแบบใหม่เนี่ยคือ นับ turn เทพสมุทรผิดตลอดเลย
这才是真实的我。
ปั๊บ ปุ๊บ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 โอ้โห สับละหนึ่งหลอด อย่างนี้
战胜
ได้แน่นอนครับ สับละหนึ่งหลอด เหลือสิบเจ็ด turn
这才是
ไม่ต้องเปลี่ยนกายแฮด้วยนะครับ เราก็ใช้แบบตัวนี้แหละ
战胜自己，做得到。永恒之窗。
ตีธรรมดาหนึ่งที รับ damage สูงขึ้น ปล่อยพลังจิตใส่ เพิ่งปล่อยพลังจิตใส่เนี่ย แปลว่าแหวนแหวนงู แหวนงูไม่ครบนะครับ
绝不允许任何
เหลือสิบสาม turn ครับ
伤害我的小龙。
นับ turn ดีๆเด้อ แหวนต้นไม้ต้องระเบิดในช่วงคูณหนึ่งนะ เพราะว่าหลอดมันจะดึงดึงตันนะครับ ดังนั้น จานที่จานพลาดไปตอนนั้นคือจานเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วระเบิดอ่ะ ถ้าถ้ามันเหลือเป็นหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดนะเรียบร้อยเลยจบนะครับ
战胜自己。
อ่า อันนี้ต้องตีหลายๆรอบหน่อยนะครับ ตีหลายๆรอบหน่อย เรื่องทงเรื่อง turn อะไรจานไม่สนใจแล้วล่ะ เออ เรื่องทงเรื่อง turn นะครับ
痛苦浇筑我的强
ส่วนแค่ว่าตอนเนี้ยแต้มตัน เออ เรียบร้อยครับ
战胜
เหลือหลอดสุดท้ายครับ จริงๆหลอดสุดท้ายเราตีเองก็ได้นะ เนี่ยหลอดสุดท้ายเพื่อเผื่อแหวนต้นไม้ไม่ต้องระเบิดด้วยเนี่ย damage เข้าครับ damage เข้าเลย
终结之审
ไม่ต้องถึงแหวนต้นไม้ระเบิดก็น่าจะจบ <laughs> เห็นว่าใต้มู่ไปได้เล่นครับถ้าหากว่าใครไม่ติด stun นะครับหากว่าใครไม่ติด stun เนี่ยใต้มู่ไปมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้เล่นพอมันได้เล่นปุ๊บเราจะเสียหนึ่งร้อยแต้มเลยครับเพราะว่าไม่ติดตันด้วยหนึ่งแล้วก็มันได้เล่นด้วยหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับระเบิด อืม จริงๆประหยัดกว่านี้ระเบิดได้เลยตั้งแต่แรกนะครับเรียบร้อยครับสี่ร้อยสามสิบแต้มตันครับ นี่อันนี้คือโชคดีหนึ่งอย่างคือติด stun ต้นเกมนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไปว่ากระดูกเช็ดชิ้นที่แนะนำให้เอามาใส่นะครับคือชิ้นนี้ครับสิ่งเนตรทองใส่สองชิ้นครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายติด stun หนึ่ง turn นะครับอันนี้น่าจะเป็นผลกับของอันนี้แหละที่มีโอกาสทำให้ติด stun ได้นะดังนั้นและแต่ดวงเลยอันนี้จันโชคดีจริงๆนะจันเล่นมา สามสี่ รอบในก่อนนะ ตอนแบบตอนแกะการตีอ่ะแต่พอมาตีครั้งนี้เนี่ยแบบกดกดทีเดียวติดเลยอ่ะเออโชคดีครับถือว่าโชคดีมากๆนะ ก็ลองตีหลายๆรอบดูแล้วเรื่องทงเรื่อง turn ก็แล้วแต่คนจะซีเรียสไหมนะครับคือจานขอแค่ติด top ร้อยแล้วก็ตอนนี้จานได้กระดูกแขนมาแล้วแล้วก็ไป up กระดูกแขนแล้วลองไปตีใหม่ก็ได้เพราะว่า damage เราจะเพิ่มขึ้นเราจะประหยัดเวลาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รวมถึงการตีด้วย auto ก็จะทำให้เราประหยัด turn ไปได้แต่ว่าอย่าลืมนะครับตี auto อย่าพลาดการจิ้มเด็ดขาดไม่งั้นมันจะเสีย turn วน loop เสียเวลาไปอีกดังนั้นก็ขอให้เป็นกำลังใจทุกคนสู้ๆนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันช่วยให้เราได้แต้มได้ดีมากๆดังนั้นเจ็ดสิบแต้มที่เหลือในกระดูกอันนี้พรุ่งนี้จันคิดว่าน่าจะได้เจ็ดสิบแต้มคงไม่ยากเกินไปสำหรับเรานะครับส่วนอันดับอันนี้ก็ อืมไม่สี่นะครับของรางวัลก็ให้อะไรก็เอาหมดทั้งนั้นอ่ะ top ร้อยก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการตีของจานนะครับก็เป็นวิธีการตีกระดูกทั่วไปที่เราเล่นเลยสิ่งที่มันเอาไว้วัดคือหนึ่ง damage สองทางด้านของการติด stun ของใต้มู่ไปนะครับถ้าใต้มู่ไปติด stun เนี่ยติดช้าก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับติดช้าก็ได้แต่ขอแค่ติดครับเพราะว่ายังไงยังไง speed ของเราเนี่ยด้วยจานเป็นคนเติมแบบระดับกลางๆนะครับไม่ได้เป็นระดับแบบพี่ต่างต่างๆนะทำให้ damage ของหกปีกมันไม่ได้แบบเวอร์วังนะครับถ้า damage หกปีกใครแรงๆเนี่ยอาจจะปิด job ทุกอย่างได้จบก่อนที่ตัวใต้มู่ไปจะได้เล่นก็ได้นะครับเรื่องของ speed ทีมเรื่องของ damage ในการทิมจบนะเพราะว่าแต่ละคนปาดดาบทีนึงเนี่ย ขนาดจานของกลางๆ damage ก็ลดเป็นข้ออยู่นะดังนั้นถ้าเป็นคนอื่นจันคิดว่าน่าจะแบบลดแบบจวบจับจวบจับอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากกันไว้คิดด้วยนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับ Good luck have fun ก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ